สวัสดีค่ะ วันนี้วรากรสมุนไพรขอนำเสนอไม้ที่ยังเป็นปริศนา ยังเป็นข้อโต้แย้งข้อถกเถียง หรือเป็นต้นไม้ที่ยังจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อไปอีกนะคะ ต้นไม้ต้นนี้มีชื่อว่าต้นฝนแสนห่า ฝนแสนห่าต้นนี้ได้พันธุ์มาจากทางวังน้ำเขียวโคราชนะคะ ที่หมอพื้นบ้านเขาเรียกต้นนี้ว่าต้นฝนแสนห่าหรือพระขรรค์ไชยศรีนะคะ คือเราเราแนะนำในแง่มุมของการสะสมเป็นพันไม้หายาก แต่ในเรื่องของการใช้งานเนี่ย ถ้าขึ้นชื่อว่าฝนแสนห่าเนี่ย โดยเฉพาะการใช้เพื่อกินเนี่ย ถ้าไม่ได้มีความรู้จริงๆนี่ขอว่าอย่าใช้ต้นนี้เลยนะคะ เพราะอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ฝนแสนห่ามีชื่อเรียกอื่นคือพระขรรค์ไชยศรี หนาวเดือนห้า เครือเขาเหลี่ยม พูพ่อค้า แต่มันก็ยังมีความสับสนมากมาย คืออยากจะบอกว่าในตลาดตอนเนี้ยมีไม้ที่ชื่อต้นฝนแสนห่าอยู่สองชนิด ซึ่งชนิดหนึ่งเป็นไม้ดอกสวยดอกหอมที่ถือเป็นไม้ประดับ อันนั้นคนละเรื่องกับการเอามาทำเป็นไม้สมุนไพรเลยนะคะ น่าจะเป็นไม้นอกด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเซิร์ชลงในเน็ตเนี่ยจะเจอต้นนั้นมากกว่าต้นไม้ที่ใช้ทำยาต้นนี้ที่เป็นไม้พื้นบ้านของไทยซะอีกนะคะ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือชนิดนี้นะคะ ที่เรียกว่าต้นฝนแสนห่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามาถามร้านวรากรสมุนไพรนี้จะไม่มีฝนแสนห่าที่เป็นไม้ประดับนะคะ ดอกสวยดอกหอมอะไรไม่มีทั้งสิ้น จะมีแต่ฝนแสนห่าที่ใช้ทำยา แต่เราก็ขอเลยว่าขอเฉพาะให้พ่อหมอแม่หมอหรือหมอหมอแพทย์แผนไทยที่มีความรู้จริงๆนะคะ หรือเปิดปลูกในสวนสมุนไพรเพื่อการอนุรักษ์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นสมุนไพรที่มีอันตรายในการใช้อย่างมากนะคะ แล้วถ้าอีกชื่อหนึ่งของเขาที่ชื่อเรียกว่าหนาวเดือนห้าก็คือสมุนไพรฝนแสนห่าเนี่ยจะใช้ในตำรับยาที่แก้ไข้ตัวร้อนจัดในฤดูร้อน แต่พอกินสมุนไพรต้นนี้แล้วอ่ะจะหนาวสั่นอย่างมากนะคะ ที่จะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ก็ตรงนี้แหละค่ะ แล้วพอมาพูดถึงต้นหนาวเดือนห้าก็ดันมีสมุนไพรอีกสามชนิดนะคะ ที่มีชื่อลักษณะนี้ซึ่งผู้รู้ผู้เกี่ยวข้องนักวิชาการต่างๆก็พยายามค้นคว้าอยู่ว่ามันเป็นต้นไหนกันแน่ที่อยู่ในตำรับยาต่างๆ เพราะฉะนั้นต้นนี้เรียนรู้เอาไว้เฉยๆนะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเฉยๆ เราเองก็ยังไม่ได้มีความรู้มาก ถึงแม้ตอนนี้เราจะเปิดตำราควบคู่ไปกับการถ่ายทำคลิป แต่พอดูข้อมูลไปเชิงลึกๆแล้ว ยากจริงๆค่ะที่จะระบุได้ว่าเป็นต้นไหน แต่ที่เราเอามานำเสนอในวันนี้ เกิดจากสายพันธุ์ที่หมอพื้นบ้าน วังน้ำเขียวนะคะ ท่านหนึ่งได้ให้ต้นพันธุ์เรามา ก็ ถ้าใครรู้จักต้นไม้ชนิดนี้ดีก็ถึงค่อยว่ากันนะคะ ทีนี้เรามาดูสรรพคุณที่ปรากฏในตำรายา ยาพื้นบ้านอีสานใช้ลำต้นและใบแช่น้ำทาแก้อาการชาตามแขนขา นะคะ ส่วนตำรับยากินทั้งหลายนี่เราจะไม่ขอ ไม่ขอพูดถึง เพราะว่าเราไม่แนะนำให้คนที่ไม่ได้รู้จักตำรับยาจริงหรือไม่ใช่หมอสมุนไพรจริงๆ กินต้นนี้เลย ลักษณะพิเศษของเขา ต้นฝนแสนห่าเป็นไม้พุ่มรอเลื้อย ไม้พุ่มรอเลื้อยก็คือถ้าเวลาที่เขาไม่ไม่อยู่ปลูกใกล้ไม้อื่นนะเขาก็อาจจะตั้งตรงเป็นทรงพุ่ม แต่พอมีไม้ไม้อื่นอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาก็อาจจะเลื้อยไปหาไม้นั้นได้ ไปพาดไม้นั้นได้นะคะ แล้วก็เอกลักษณ์พิเศษอย่างหนึ่งของเขาก็คือ ตั้งแต่โคนใบจนจดปลายใบจะมีเส้นสาม เส้นสามเส้น นะคะ แต่ทีนี้ในตำราไม่ได้ระบุว่าขอบใบจัก ทั้งที่ต้นนี้ขอบใบจักชัดเจนมาก ก็ขอฝากทิ้งเอาไว้เฉยๆนะคะ ยังคงเป็นปริศนาสำหรับเรา แต่เราเชื่อว่ามีคนที่รู้จากต้นนี้ที่รู้ดีกว่าเรา ที่จะสามารถคอมเมนต์หรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ ขอความกรุณาเลยนะคะ ช่วยให้ความรู้กับเราด้วยว่าไม้ต้นเนี้ย ที่มีลักษณะแบบเนี้ย ที่มีการเรียกชื่อว่าฝนแสนห่าเนี่ย ท่านเคยเอาไปใช้ทำยาไหม และเข้าตำรับไหน ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าสำหรับคนที่ไม่ใช่หมอไม่ได้มีความรู้ เรื่องนี้ห้ามกิน ต้นฝนแสนห่าหรือหนาวเดือนห้าเองโดยพลการโดยเด็ดขาด นะคะ ก็ฝากเอาไว้ สมุนไพรไม่ใช่แปลว่าปลอดภัยนะคะ สมุนไพรที่กินแล้วถึงตายก็มี สมุนไพรที่เป็นยาพิษก็มี แต่หมอพื้นบ้าน ครูบาอาจารย์ที่เก่งๆ ท่านสามารถเอาพิษเหล่านั้น มาใช้ให้เป็นประโยชน์ช่วยรักษาคนได้ ไม้บางต้นมันเกินภูมิปัญญาที่คนอย่างเราๆท่านๆจะสามารถ เอามาใช้เองโดยพลการได้ แต่เราก็จำเป็นที่จะต้อง เรียนรู้เอาไว้เพื่อไม่ให้สูญพันธุ์ นะคะ วรากรสมุนไพรก็ขอฝาก ต้นสมุนไพรต้นนี้ฝนแสนห่าเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ